มาพี่น้องมื้อนี้สิแกงหน่อไม้ท่ามกลางบรรยากาศฝนรินๆช่วงเข้าพรรษา เอออ๋อเสียเพิ่นหั่นหน่อไม้จากเอ่อของฝากจากน้องลาหนองคายอืมหนองคายอิหยังก็แซ่บเพิ่นว่าก็แซ่บเพิ่นอยู่ดอกเมื่อคืนก็ใส่ไปเติบหนึ่งอยู่หน่อไม้ต้มเพิ่นเพิ่นว่ากับแหนมเพิ่นขี้อยู่เบิดคืนห่ามันนี่แซ่บหลายติล่ะกินหลายบาดน่ะมันโพดโพดโพเอาเสียบเรากำลังเตรียม อันนี้ก็เป็นน้ำยานางเนาะกับข้าวเบื่อแล้วก็เป็นลูกโดดตำตะไคร้หัวหอมใส่อืมแกงธรรมดาธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะทุกคนว่าอันนี้โอ้เฮ็ดซุมื้อซุเว็นจะเฮ็ดหยังบางคนก็ว่าถ่ายลงเรียวเพิ่นว่าได้เงินดีผมบ่รู้ดอกผมก็ถ่ายของผมไปจั่งซี้คุมื้อล่ะจักได้หยังบ่รู้ก็ใครก็กินแล้วก็ขี้ออกเนาะถ่ายเก็บไว้เป็นสตอรี่หรือความทรงจำเราก็พอละอย่าไปคิดหยังหลายเหงื่อบ่ออกเหงื่อหำบ่ย้อยบ่ได้เงินเขาดอกอืมผู้ใดเฮ็ดได้เงินก็เฮ็ดไปครับอันนี้เฮ็ดตามขะเยอเนาะเอาว่ากันไปพี่น้อง
อยู่ห้องเหรอ
อันนี้
อยู่ห้องเหรอ
นี่ก็เห็ดเฟืองเนาะน้องเราสับแล้ว
ไปตลาดปะเนี่ย
เสพเราสับแล้วเห็ดเฟียงจ้ะเห็ดฟางเห็ดฟาง
แม่น
นี่ว้าว
ก็ถามคุณอยู่นี่ไง
น่ากินทีเดียวเชียวครับ
แกงใส่เห็ดซื้อเห็ดก็คุณบอกว่าอยากนะไม่ได้ซื้อมา
อ่า อ่ะแล้วนี่ครับ อ่ะมารอขั้นตอนเฮ็ดกินเนาะบัดเนาะนี่ก็ลูกโดดเฮาใส่ลงไปละ
ไปอยู่อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องไข่เด้เฮาออกมาไว้
บ่อันอันอันไอ้ไข่ปลา
ไข่ปลาแจกเหลือบางเที่ยงนี่ล่ะ
จำสดเลยเหรอ
บ่แล้วเสียมาทอดใส่ไข่นี่ไข่เป็ดตัว
อ๋อ ผู้ใดซื้อมา
มันโง่ทั้งนั้นล่ะมันโทรมาบอกอ่ะ
อ๋อเจียวไข่
เอออ่ะพี่น้องอันนี้ก็ใส่อันนี้ลงไปหน่อไม้จ้าเออใส่ลงไปหลังจากเตรียมน้ำยานางยังยังเรียบร้อยแล้วหน่อไม้ก็บ่ได้ต้มโดนดอกเพราะว่าเขานึ่งมาให้แล้วอาศัยแค่ว่าให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก็กินได้เลยล่ะวันนี้มันก็สุกมาเบิดแล้วล่ะอ่ารอรอบาดรอมันเดือดเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายมื้อนี้เฮ็ดกินซุมื้อมันง่ายเพราะเราเราเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วนะ มา ใส่เห็ดปอกเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางเฮานี่ล่ะ นี่ บุบลงไป อืม เพื่อเป็นสีสันเนาะโอ้สีคือกันเลยวะเบิ่งบ่ออกเลยบัดตัวใดเห็ดตัวใดหน่อไม้ เอาสดพอพุ่นละจังว่า ได้กิน
เสียดายไข่มดแดงครับ
มัน อ่ะเหยาะปลาแดกเล็กน้อยครับ อ่าขาดบ่ได้ละแกงหน่อไม้มันต้องใส่อยู่แล้วน้ำปลาแดกเนาะน้ำปลาแดกขวด เอาหลับตาทุกคนนี่ ผงนัวเนาะขาดมิได้ครับ อืมแป้งนัวผงนัวหรือยามาโตะรสดี เอากดบกๆไป นี่เอ้ยสีสัน อันนี้หน่อไม้หนึ่งเนาะมาจากไอ้ หนองคายครับของน้องสาวเอามาฝาก อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแมงลักเนาะเออหรือผักอีตูไทยเท่าหยังก็ว่าไป ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเอาไว้ตอนใส่พุ่นละอ่า ตอน จบขั้นตอนเนาะ อ่ะตอนนี้กำลังเดือดเนาะ ฝนบกบอก อืม รอลงพักแล้วก็เสร็จบัดนี้ อ่าใส่น้ำปลาหน่อยนึงเซฟว่า เอ่อเพื่อความนัวเพราะเราใส่แต่ปลาแดกกับชูรส ไปบัดน้ำปลานิดๆอ่า นะพี่น้องมัน ใส่ผักเรียบร้อยจบข่าว จบเจ้าไม่เล้าหรือ เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักก่อนตัว โอเคก็จะประมาณนี้เนาะ ให้ทายเป็นแนวทางเนาะก็ต้นตอมอยากเหมือนคือเก่าละคู่มือคู่เว้นละ ก็ที่ ทายมานี่ก็หลายคลิปหลายเวอร์ชันหลาย อี พี ละวนๆเวียนๆอยู่นี่นะแนวเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก อืม อ่ะช่วงนี้ก็ช่วงเข้าพรรษางดเหล้า ทุกเที่ยก็เป็นกับแกล้มไหมนี่ตามหลัก ซุมื้อนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกับข้าวอย่างเดียว เอาไว้พุ่นละ หลัง ไอ้ออกพรรษาเจอกัน อ่ะโอเคจะประมาณนี้ครับไปอยากก็ลองไปหา ดูเฮ็ดกินช่วงนี้ปีนี้หน่อไม้ออกหลายๆทุกพื้นที่ละผมเชื่อเลยว่าปีนี้หน่อไม้หลายอีหลี ลองหาเฮ็ดกินครับ อืม ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะเบิ่งนำ YouTube ก็ได้ เออผมว่าบางคนเขาก็แกงเป็นอยู่แล้วละ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวกินเผื่อบัดทีนี้ แซ่บๆนำกันครับ